สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Contractor นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเปลี่ยนกระสุนของปืน AKM นะครับ เนี่ยมาเนี่ย AKM นะครับ ซึ่งปืนนี้เป็นปืนที่ใช้ง่ายมากเลย โอเค ก่อนอื่นนะครับก็คือ เห็นไหม เนี่ยยิงจนหมดแม็กก่อนนะครับ พอยิงหมดแม็กแล้วนะครับ ให้ใช้มือที่ไม่ได้จับปืนนะ กดนิ้วชี้ เฮ้ย กดนิ้วกลาง กดนิ้วกลางพูดผิดนะครับ กดนิ้วกลาง ดึงแม็กซีนตรงนี้ออกปุ๊บ ปล่อยเลย เอาแม็กซีนใหม่มาเสียบ ปึ๊บ เอียงปืนมาตรงนี้ บางนี้มันจะมีตรงเนี้ย กดนิ้วชี้ ดึง แค่นี้ แล้วยิง แค่นี้ครับ เห็นไหม แค่นี้เอง แล้วก็มันจะปืน AKM นะครับ จะมีโหมดด้วย ให้เรากดปุ่ม A นะครับ ด้านที่ ให้เรากดปุ่ม A หรือว่าปุ่ม X นะครับ ที่ด้านที่ถือปืนมันจะเปลี่ยนโหมด เห็นไหม สังเกตไหม มันจะมีเสียงแต๊ก มันจะไปยิงทีละนัดทีละนัดเห็นไหม แต่ถ้ากดอีกทีนึง ยิงรัวมาเนี่ย ให้ผมขอจบคลิปสอนการเปลี่ยนกระสุนปืน AKM ไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ